สาวนิ้งกุลสตรีและสามีถวายสังฆทานค่ะ นิ้งกุลสตรีเธอเป็นอีกหนึ่งหญิงแกร่งและเก่งมากๆค่ะ ที่มาพร้อมด้วยความสวยและการวางตัวจนหลายคนนั้นหลงรักเธอเลย ที่สำคัญเธอก็ดีได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนางงาม นักร้อง นักแสดงและรวมไปถึงแอร์โฮสเตสอีกด้วย วันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นมาทำความรู้จักกับประวัติของเธอ สาวนิ้งกุลสตรีค่ะสำหรับสาวสวยคนเก่งคนนี้เธอเป็นอดีตนางเอกยุค เก้าสิบ ที่หลายคนนั้นต้องหลงรักค่ะ เธอมีชื่อจริงว่ากุลสตรีสิริพงษ์ปรีดา เกิดเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ เป็นคนไทยเชื้อสายจีน จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น คณะนิเทศศาสตร์การโฆษณามหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง สาวนิ้งเธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Miss Thailand World ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ แต่ไม่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ในขณะนั้นเธอก็ใช้ชื่อในการประกวดว่ากีรติเศรษฐกุลสิริค่ะ หลังจากผ่านการประกวดไปได้สองปีเธอก็เปิดตัวในฐานะนักแสดงเลยค่ะ ภายใต้สังกัด อาร์ เอส Promotion และได้ใช้ชื่อว่ากุลสตรีสิริพงษ์ปรีดามาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ และได้จากนั้นไม่นานเธอก็ได้ผันตัวไปเป็น แอร์โฮสเตสของสายการบินไทยแอร์เอเชีย เพราะว่าเธอนั้นอยากจะทำอาชีพที่มั่นคงในวัย สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ปีนะขณะนั้น ประกอบกับเป็นโค้งสุดท้ายที่สายการบินเขาจะเปิดรับพนักงานต้อนรับ ถ้าไม่รีบตัดสินใจก็จะพลาดโอกาสดังกล่าวไปได้ เธอจึงตัดสินใจเบนเข็มนาฬิกาสู่การเป็นแอร์โฮสเตสโดยไม่รีรออีกต่อไปค่ะเธอหลังจากนั้นก็มีอาการป่วยแล้วค่ะ เป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง เกิดจากที่ร่างกายนั้นไม่สร้างเกล็ดเลือดด้วยตัวเอง ทำให้เธอก็ต้องเข้าออกกับโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง ในขั้นตอนการรักษาโรคนี้ก็ค่อนข้างจะยากด้วยค่ะ ใช้ระยะเวลานาน โดยมีข้อมูลการรักษาคร่าวๆ ระบุว่าเธอต้องได้รับยาคีโม ก็เรียกได้ว่าเธอนั้นกว่าจะผ่านมา กว่าจะมีอาการที่ดีขึ้นได้แบบนี้ ก็ใช้เวลาในการต่อสู้มาอย่างมากมายแต่สิ่งที่เห็นได้นั้นก็คงจะเป็นสามีของเธอนั่นแหละค่ะ ที่คอยดูแลเคียงข้างไม่ห่างหายไปไหนเลย ล่าสุดนี้สาวนิ้งเธอได้ออกมาโพสต์เรื่องราวดีๆค่ะ ซึ่งบอกว่าระหว่างที่มาทะเลนั้นสามีเธอก็ได้ถือโอกาสพามาทำบุญด้วยซะเลย พร้อมเล่าว่า อยู่โรงพยาบาลนานไม่ค่อยได้มีโอกาสมาทำบุญเลย มาทะเลเลยได้มีโอกาสถวายสังฆทาน ผ้าไตร และยาให้หลวงพี่พรมน้ำมนต์แล้วชื่นใจ สาธุ ต่อมาก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันจำนวนมากค่ะ